เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับผม HastGame Pangpound ซึ่งก็แน่นอน React เหมือนเดิม อ่า แล้ววันนี้ครับเราจะมา Reaction กับกับ Final Fantasy อีกเช่นเคย ซึ่งคราวนี้เป็น scp Foundation กับ Backroom อ่า Backroom นะ ซึ่งก็ Reaction บ่อยนะ ซึ่งไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีก็มา Reaction กัน เออรู้สึกว่าคลิปนี้ Reaction ทุกวันเนาะ มาคลิปนี้เราจะมา reaction อย่างเดียวมา อ่ะ จะเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับมา ซึ่งอาจจะติดกันกันเลยนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร <laughs> ซึ่งเอาจริงๆนะ เอาจริงกล่องนี้หน้าขาวเนาะ ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า scp Foundation อืม อ๋อ อันนี้ผมอ่านไม่ออกก็ขอไปนะ
Yes, sir. A Class B employee has arrived on the scene and is already getting equipped.
ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิป เดียวกันเนาะ อ๋อ ลืม ไปลืมไป
I'll report back.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลภาษาก่อน โอเค ใช้งานกลับว่า
Done?
เสร็จ
Then watch this.
ดูสิ่งนี้
Take the camera.
นำ กล้องไปที่นั่นมันอยู่บนชั้น
There it is on the shelf. Go through the door and shoot everything you see there.
วาง ผ่าน ประตูแล้วยิงทุกอย่าง
Don't go further than one hundred meters or you might get lost.
เห็นว่า อย่าไป หนึ่งร้อยเมตร ไม่งั้นจะ หลงทาง
We'll be in touch the whole time.
เราจะติดต่อไปตลอด
Got it?
โอ้ นี่ไง ใครเปิดประตูวะ อืม
No, look, I, I, I can't.
ไม่ได้ ดู ดูไม่ได้
You have a mission.
โอ้โห คุณมีภารกิจ ทำภารกิจ
Execute.
What are you?
คุณเป็นไร
Can't do that.
แล้วทำไม่ได้แล้ว อืม อ่ะ แล้วใครเปิดประตูวะ ไม่ อืออย่าตุ้งแช่นะ ฉันจำได้แล้ว ดูแล้ว มาเดี๋ยวบอกมา เอาโอเค ไม่มา อือดูดิ โอ้โห โคตรดีว่ะ สุดยอด สุดยอด เนี่ย สมจริงเลย สมจริงกว่า Backroom เนาะ โอ้โห ทำได้ดีเนาะ เออ เนี่ย เฮ้ย เหมือน Backroom ต้นฉบับเลยว่ะ เออ เฮ้ย โอ้โห ใครกัน นี่ไงครับ scp ปะทะกับ Backroom
What have you got there?
เฮ้ย นั่นอะไรวะ
There's a
อยู่ตรงนั้นแหละ
figure
มี
of a, a figure of a, of a man of
หุ่นหุ่น มันเป็นหุ่น มันเป็นหุ่น หุ่นคนเป็นหรือว่ากิ่งไม้ก็ฉันก็
twigs, or I don't know, uh, just standing there.
ไม่รู้ มันยืนอยู่ที่นั่นแหละ
Got it. Get everything on camera, all the details.
อืมเดี๋ยวทุกอย่างในก้อนละเอียดทั้งหมดล่ะ นั่นแหละ อืม แหม มีคนยืนอยู่แม่สยองเนาะ อ่า โอ้โห ใครนั่งวะเนี่ย อ๋อ มีคนนั่ง เออ โอ้ นี่มันกล้องนี่ต้องตั้งกล้องวะ scp Foundation
Those figures,
ออกไปจากฉันนะ
human beings.
นั่นตัวเล็กอะไรเนี่ยพวกเขาเป็นมนุษย์
They're just like me.
เหมือนจะ ที่
You sent them here.
คุณส่งมาพวกเขาที่อยู่คุณพวกทิ้งไว้เขาไม่ได้ที่นี่
You left them here.
เขาไปไม่ได้ที่นี่แหละ อืม โอ้โห ชิบหายแล้วมันคลานมาแล้วโอ้โหชิบหายแล้วมันขยับได้ นี่นี่นี่ท่านโอ้โห
Help! Let me out!
โอ้โห
Can you hear me?
ไม่เยี่ยเฮ้ยใครเปิดประตูหน่อย เร็ว
Do you hear me?
มีคน
Open the door! You can't leave me in here!
เว้ย ไอ้สัตว์มันขยับได้ใช่ไหมโอ้โห อ้าวเสียงมันอยู่เว้ย อืมโอ้โหนี่ไงมีคนลบแล้ว เออเออเออ อืมใครเอ๊ะเดี๋ยวใครยินใครหยิบกล้องวะ เอ้าโอ้โหสะดุด เดี๋ยวนะหน้ากลายเป็นเอ้าจบแล้วเหรอ เออจบแล้วนี่หว่ามันจะเป็นตัวหุ่น มันจะเป็นคล้ายกิ่งไม้แต่แบบพันกันโอ้โหสยองมาก และในตอนท้ายนี้แล้วใครสะดุดล่ะ อยู่ๆก็สะดุดและคนที่นอนล่ะโอ้โหสรุปนี่ดูนะ อันนี้ผมรู้เลยว่าอาทิตย์ขัดขัดหน่อย เนี่ยเมื่อกี้มันมีไม่ใช่ล้มนี่ เออพอกล้องตกปั๊บแล้วก็ล้ม และจากนั้นแล้วใครก็ไม่รู้มาหยิบกล้องพอมาดูปั๊บแล้วก็กลายเป็น กลายเป็นตัวการเลย มันจะมีสายสักอย่างเนาะเออ อ่ะโอเคก็คลิปจะมีแค่นี้เนี่ยมาเดี๋ยวมาหาคลิปอะไรต่อกันมา <laughs> อ่ะคลิปต่อไปคือ The Backroom ปะทะกับ Five Nights Freddy อ่า เมื่ออยู่ห้อง Backroom มันจะมี Five Nights Freddy อยู่นี่ไงหัว Foxy แล้ว อ่าเปิดมาหัว Foxy มันขยับได้ด้วย อืมไม่น่ากลัวเนาะ The Backroom นี่ถ้าเอา Five Nights Freddy อยู่มันก็น่ากลัวเนาะ มาไม่จะเป็นยังไงโอ้โหน่ากลัวไหม มา นี่สิ เดินย่องโอ้โหแบบเสียงกับคลิปนี่ออร่านี่ช่าง บรรลัยเกิน โอ้ยเสียงหัวเราะเฟรดดี้มาแล้วมา เสียงหัวเราะเฟรดดี้ เออ อืม เปิดไป อ่ะโห เปิดมิติทางหนึ่ง มา อืม มีคราบเลือดติดอยู่และรอยหยดเลือด อ๋อ อะไรอ่ะ โอ้โห มีคนโดนแล้ว มีคนโดนโจมตี อืม ไม่มีแฮะ มา ได้เวลาป้องกันแล้ว มา ได้เวลาป้องกันแล้วต้อง โอ้โห นั่นคนใช่ไหม สองคนนั่นนอนอยู่ เฟรดดี้ มา เป็นถึงน่ากลัวขนาดไหนของไอ้เฟรดดี้ อืม ไม่ใช่คนดิ หัวฟ็อกซี่ น่าจะโดนแหละ อือหือ สภาพนี้หัวฟ็อกซี่ตั้งอยู่ เสียง โอ้โห ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว มันเป็นสปริงแทร็ปแต่ว่าเป็นไนท์แมร์ใช่ไหม มา เอ็ดมึงอย่ามานะ รีบหนีเลย เฮ้ย ไอ้นี่ตัวอะไรวะ เฮ้ย อ๋ออ๋อโอ้โห เฟรดดี้เป็นแมงมุม ไม่สนใจเลยเลย เอานึกว่าจะโจมตีตกใจหมดเลย เอ้ย ยัง มันตามอยู่ใช่ไหม เงียบเงียบไว้ไอ้แม่งบุญเสียวดุ้ง โอ้โห ระทึกเกินไป เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ อืม นี่ แมงมุม ปัง เอ้า ไม่ตายหรอก โอ้โอ ชิบหายแล้ว มันเจอกูแล้ว หนีสัตว์นี้ อือหือ โอ้โห วิ่งไปถึงนี่เลย อือหือ วิ่งหนี ทางออกครับ มันล็อกแน่เลย เอาไม่ใหญ่ล็อกทีตกใจสัตว์ โอ้โห ลงไป เอา อืม สุดท้ายครับ ลงลงไปตายเฉยเลย อืม อ่า โอเค คำสลับคลิปนี้คือ The Backroom กับ scp และ The Backroom Final Fantasy ซึ่งโอสองคลิปนี้โคตรระทึกมากนะ โอเค ไว้แค่นี้นะครับ ถ้าใครกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็เพื่อให้กำลังใจด้วยนะครับ สำหรับ สำหรับผมอยากจะทำคลิปใหม่อะไรอีก ทิ้งคอมเมนต์ได้เลย สำหรับวันนี้ผมต้องขอกลับไปก่อน สวัสดีครับทุกเพื่อนฝูง เจอกันใหม่นะครับ